สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับแคนเช่นเคยในรายการตามติดชีวิตดาวนะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปตามติดชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทุกวันทางช่อง ACTS Channel แห่งนี้ครับ สำหรับวันนี้ครับรายการของเราจะพาไปตามติดหนุ่มหล่อจากบ้านเดอะสตาร์นะฮะสองคนก็คือแคนและก็ฮัทนั่นเองครับ เพราะว่าเราสองคนนะครับได้ไปร่วมกิจกรรมของ Central Wide Club คลับของคนรุ่นใหม่ที่มุ่งสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่อสังคมนั่นเองครับ ในงานนี้นะฮะแคนและฮัทได้พาแฟนคลับของเราไป meet and greet กันถึงที่พัทยานะฮะโดยเริ่มต้นเนี่ยเราจะไปรับประทานอาหาร กันที่ร้าน The Glass House ซึ่งเป็นร้านใช่ไหมครับ ยังไม่พอแค่นั้นครับ เพราะว่าเราได้ไปถ่ายภาพกันต่อที่ Art in Paradise นะฮะซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์จิตรกรรม 3 มิติ อยากรู้ว่าภาพทั้งหมดนี้นะฮะจะสวยงามขนาดไหนและจะสนุกขนาดไหน ไปชมกันได้เลยครับในรายการตามติดชีวิตดาววันนี้ฮะ
วันนี้นะฮะเราก็
พาไปตามติดใครฮะ
ผมนะครับสองคน ทัดกับพี่แคร์เนี่ยไปด้วยกันเป็นงานของเซ็นทรัลไวน์คลับนะครับผม
ใช่เลย ครับ
ตอนนี้วันนี้ก็เห็นข้างหลังคือรถทัวร์เลยฮะจ้างรถทัวร์มาเลยจัดทริปไปเที่ยวพัทยานะครับผม
ใช่ครับ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมดีๆ meet and greet นะฮะเพราะว่ามีแฟนคลับของพวกเราได้แบบไปแบบเที่ยวแบบ exclusive กันด้วย
เที่ยวร่วมกัน
ใช่ครับเพราะว่ากิจกรรมนี้ก็เหมือนกับเป็นการขอบคุณลูกค้าของเซ็นทรัลแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับของพวกเราด้วยนะครับ
ใช่
ยังไงวันนี้รับรองว่ากิจกรรมพิเศษแล้วก็เยอะแยะมากมายได้เลยไม่ว่าจะเป็น
เช่นยกตัวอย่างคืออันแรกเลยทานข้าว
ทานข้าว ใช่ครับ หลังจากนั้นเนี่ย
ร้านอาหารเก่าแก่เลยครับผมไม่ใช่ของพัทยานะครับผมชื่อร้าน
เก่าแก่
The Glass House นะครับ
หลังจากนั้นครับจะมีพาไปทัวร์หลาย ๆ ที่ในพัทยาต้องบอกว่าพิเศษมากๆจะเป็นยังไงพาไปดูกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้ผมกำลังถือกล้องถ่ายเองครับตอนนี้นะฮะเวลาแฟนคลับของเราขึ้นไปแล้วครับ ตอนนี้เราเจอพิธีกรสุดหล่ออีกคนหนึ่ง
สวัสดีครับแต่ว่าตอน
สวัสดีครับผม เป็นไงครับวันนี้
นี่มาอีกคนหนึ่งครับเราจะไป
ไปไหนครับวันนี้
ที่ไหนกันฮะ พัทยาแต่ว่าเหมือนไปเกาหลีนะครับเหมือนไปเกาหลีไปทะเลนะฮะ
เป็นอะไร ใช่ ไปทะเลบอกว่าต้องไปทะเลเนี่ยต้องใส่คาร์ดิแกนแล้วมีผ้าพันคอ
ถูกต้องครับตอนแรกเราจะมาถูกด้วย
ตอนแรกนึกว่าไปเกาหลีครับ ทริปนี้เริ่มต้นแล้วครับณบัดนาว
เคยไปดูใครที่ประเพณีนั้นนะฮะ
ไม่มีค่ะไม่เคยดู
ทำไมรู้ครับ
จากแคนเนี่ยแคนเคยไปงานอีเวนต์
แคนเคยไปงานแคนเคยไปวิ่งควายเหรอฮะ คุณเคยไปงานอีเวนต์วิ่งควายเหรอฮะ เมื่อไหร่ครับพี่ดาว อะไรนะ
ที่ประเพณีวิ่งควาย
ที่ประเพณีวิ่ง
ไป
ที่แคน
อีเวนต์ไง
เฮ้ยเดี๋ยวสรุปใครไปอ่ะ พี่ดาวไปหรือแคนไปเฮ้ย
Oh, you can kiss me on a Monday, Monday, Monday. It's very, very good. Oh, you Kiss me on a Tuesday, Tuesday, Tuesday. In fact, I wish you would.
เฮ้ยเลิกถ่ายบ้างเถอะ
แมนเมื่อกี้เล่นเกมอะไรแล้วฟังหน่อยเร็ว
วันนี้เล่นเกมเมื่อกี้เล่นเกมบิงโก เล่นเกมหาคำเซ็นทรัล
แอปเสียงทำไมเนี่ย
แล้วก็เล่นเกมอะไรนะ เกมถามคำถามเกี่ยวกับสาขาของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลครับ สนุกมาก
พี่แคนอะ
ครับผมเมื่อกี้ผมมานั่งเฉยๆครับ ไม่ใช่ก็คือมานั่งดูเขาเล่นเกมกันแล้วก็ร่วมเล่นร่วมแบบทายคำถามอะไรด้วยใช่ใช่ครับผม
นี่เป็นเพียงบรรยากาศเริ่มต้นการเดินทางเท่านั้นนะคะ ยังสนุกสนานขนาดนี้เลยล่ะค่ะ ช่วงหน้ามาตามติดกันต่อกับกิจกรรม Central Wine Club ที่สองหนุ่มเดอะสตาร์แคนและฮัทพร้อมเหล่าแฟนคลับ ไป Meet and Greet สุด Exclusive ถึงพัทยาค่ะ
ละครเวทีลำซิ่งซิงเกอร์ ขายบัตรแล้ววันนี้
กลับมาช่วงนี้นะคะมาตามติดสองหนุ่มเดอะสตาร์แคนและฮัทกันต่อค่ะ หลังจากที่เดินทางมานานถึง 2 ชั่วโมง ก็ได้เวลาอาหารเที่ยงค่ะ ซึ่งวันนี้มาที่ร้าน The Glass House กับบรรยากาศสุดชิลริมชายหาดพัทยาค่ะ
ตอนนี้ครับอยู่ที่ร้านเดอะกลาสเฮาส์แล้วก็เชื่อว่าอาหารทะเลน่าจะหน้าตาใช้ได้อยู่เหมือนกันตอนนี้เรายังไม่เห็นเพราะว่ามาถึงเราก็บุกมาทะเลก่อนเลย
ถ้าตอนเย็นๆน่าจะบรรยากาศดีมากๆเลย เพราะว่าจะมี โต๊ะให้กินตรงนี้เลยนั่งกินตรงนี้ได้เลยนะรู้สึกว่าแล้วก็มองวิวทะเลออกไปปลดปล่อยอารมณ์ไปตามธรรมชาติกับสายน้ำสายคลื่นทะเลอะไรเงี้ย
เพราะว่าในช่วงกลางวันในขณะตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงกว่าๆครับก็คือลมยังมีลมเย็นๆเลยเนาะแล้วก็มีต้นสนเป็นตัวกันแดดให้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตอนเวลาไหนผมว่าก็ได้หมดเลยมาตอนเช้ากันเป็นอีก feel นึงมาตอนเที่ยงก็ feel นี้แหละก็คือสบายๆนะครับได้หมด
ใช่
เมื่อความสุขของฉันกลายเป็นความสุขของเธอ ความสุขของเธอกลายเป็นความสุขของฉัน และนี่คือเหตุผลที่เรารักกัน
ต้องบอกว่าตอนนี้ครับถึงช่วงเวลาที่เรียกว่าสุดอภิรมย์แล้วก็คือการทานอาหารครับแล้วก็พวกเรานะครับไม่ว่าแคนกับฮัทเนี่ยก็คือได้ทานอาหารร่วมกับแฟนคลับนะครับตอนนี้ก็คือ นั่งรอกินกันแล้วรอแคนเปิดนะครับแต่ว่าแคนจัดไปแล้ว2ชิ้น ครับผมใช่ต้องบอกว่ามาที่นี้คุ้มมากๆครับอาหารทะเลเนี่ยน่าจะสดมากๆเพราะว่าทะเลอยู่แค่นี้เองนะฮะก็น่าจะสดมากๆลองมีใครลองชิมกันหรือยังฮะมีใครลองชิมกันหรือยัง
ยังเลยค่ะรอแกนก่อน
ครับโอเคดูหน้าตาอาหารเลย
เอาความรู้สึกว่าเขาเป็นไงบ้างวันนี้
อ่ะ เราก็รู้สึกว่าวันนี้ครับเป็นไงฝั่งนี้ก่อน
ดีใจมากค่ะได้ใกล้ชิดศิลปินค่ะ
อ๋อ ทีนี้ว่ามาที่นี่เนี่ยเราเน้นแบบว่าพักผ่อนสบายๆนะครับมีแบบว่าชิลๆถ่ายรูปท่องเที่ยวกันอันนี้มาแค่ที่แรกเท่านั้นแต่เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปหลายๆที่เลยมีพิพิธภัณฑ์อะไรต่างๆที่เคยเห็นแคนยังไม่เคยไปนะเคยเห็นแต่ในรูปก็คือน่าจะสนุกดีลุยกันเลยครับผมแคนกินก่อนแล้วกัน โอเคดูฮะ
มองกลับไป ใน วันนั้น วันที่เรารักกันครั้งแรก ยังไม่รู้
เมื่อกี้กินอาหารตอนนั้นหมดไปแล้ว มากินตรงนี้อีก ก็กินไปเยอะมากครับพอสมควร อาหารรสชาติ confirm ว่าอร่อยทุกอย่างนะครับ ก็ happy มากๆวันนี้
ถูกปากถูกใจไหมวันนี้
ไม่ถูกปากแล้วเข้าไปในปากแล้ว อร่อยมาก ก็เดี๋ยวสถานที่ต่อไปก็จะไปพิพิธภัณฑ์ สามมิตินะครับ หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆวันนี้มีความสุขมาก ขอถามน้องๆก่อนว่ามีความสุขไหม ให้เอาไปแสดงออกเขาเขินนะครับในใจนี่คือแบบ นี่นะครับ
ถ้ากินอะไรไปเยอะสุดวันนี้
อุ้ยกินกุ้งครับผมมีคนแกะกุ้งให้นี่ฮะ น้องคนนี้แกะให้ถ้าขาดไปผมคงไม่เป็นคนในวันนี้ครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ บอกแฟนคลับทุกคนเลยครับว่า ถ้าไม่มีทุกคนฮะก็ไม่มีฮัทในวันนี้นะครับก็ บอกว่ารักมากจริงครับเมื่อกี้ได้ของอันนี้มาด้วย เปิดไฟได้ไหม นี่ ฮะ เป็นไงฮะ
ใครให้มา
เท่มากน้องคนนี้เลย เขาให้ทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ผมชอบนะครับก็มีทำกรอบรูปให้เป็นซูเปอร์แมนแล้วก็ เป็นเจมส์บอนด์007แล้วมีไอรอนแมนอีกก็ประทับใจมากจริง
นี่ลายเซ็นใหม่เป็นอย่างนี้ครับใหม่
อ้าวทำไมถึงเปลี่ยนไลฟ์ฟังเนี่ยเหรอ
ลายเซ็นใหม่เปลี่ยนเพราะว่าลายเซ็นพอดีแหละเราเหมือนกับว่ามีแบบว่าดูทักนะเหมือนกันแล้วแบบว่าบางทีเรายกปากกาเยอะเกินเพราะว่าลายเซ็นเก่าเนี่ย ยกทุกคำเลยใช่ครับก็เลยให้เปลี่ยนมาใหม่ดีกว่าให้แบบต่อกันนะเพราะเวลาลายเซ็นเขาเหมือนกับว่าถ้าเกิดเซ็นต่อกันนะครับจะได้แบบให้ยืดยาวยืดยาวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อยากบอกว่ามีเวลาเธอก็มาหาสักหน่อยนะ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 ไปที่ใดเธอก็บอกฉันสักหน่อยนะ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 เธอมีใจก็ช่วยบอกฉันสักหน่อยนะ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  กลัวจะคิดไปคนเดียว
เมื่อกี้นะครับเราก็ทานข้าวที่ร้านนะฮะเรียบร้อยแล้ว
โอ้ เฮ้ยไม่คิดผมเป็นไร ครับก็
เดี๋ยวจะไม่ได้ไป
ทานข้าวอิ่มอร่อยทุกคนเลยนะครับผมมีความสุขกับ รสชาติของอาหาร แล้วก็บรรยากาศของอาหารนะครับที่อยู่ริมทะเล แล้วก็ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะพี่
ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะพาไปพิพิธภัณฑ์ที่เคยกล่าวไว้ตั้งแต่แรกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์สามมิติ มีรูปมากมายนะครับก็หลายคนอาจจะเคยเห็นจากการที่แบบว่าเฮ้ยในอินสตาแกรมเพื่อนบ้างหรือว่าในสื่อต่างๆ แต่ว่าวันนี้ครับเราจะพาไปดูของจริงว่า เป็นยังไง
ผมตื่นเต้นอ่ะผมไม่เคยไป
และ พี่ก็ไม่เคยไป
นั่นแหละ
ใช่ซึ่งก็บอกว่า
โอเค
3 เดือนเนี่ยจะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนคอลเลกชันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามารอบนี้ก็น่าจะไม่เหมือนที่เคยเห็นเหมือนกัน
รอบนี้อาจจะมีรูปเราก็ได้นะ
โอ
เออ
โอ้
้ยไม่มีเดี๋ยวฮัทจะไปประทับเองครับโอเคไปดูกันเลยว่าเป็นไง
โอเค
ครับ
ไม่รู้เป็นอะไร ตั้งแต่เจอกับเธอก็หวั่นไหว
ช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ กลับมาตามติดกับกิจกรรมไฮไลท์ของทริปนี้ค่ะ ซึ่งหนุ่มแคนและฮัทจะพาไปตะลุยเมืองแห่งศิลปะ Art in Paradise พิพิธภัณฑ์ภาพจิตรกรรม3มิติ จะเป็นยังไงติดตามให้ได้ในช่วงหน้าค่ะ
กรุงเทพประกันภัย แค่คุณทุกย่างก้าว โทร 02 285 8888
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วนะคะ กับการตามติดสองหนุ่มเดอะสตาร์อย่างแคนและฮัทค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ที่ Art in Paradise ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของเมืองพัทยา บรรยากาศจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้ครับเราอยู่ในโซนด้านในแล้วฮะบรรยากาศค่อนข้างแบบว่าเหมือนกับเราจะเข้าไปในถ้ำอะไรสักอย่าง
ไม่รู้เป็นอะไร ตั้งแต่เจอกับเธอก็หวั่นไหว หวั่นหัวใจ ฉันก็แอบใจหายในเวลาที่เธอนั้นหายไป
ตอนนี้ครับท่านกำลังโดนปลาฉลามกินอยู่ ตัวใหญ่มากดูหน้ามันดูหน้า อินมากอินมาก inner แรง inner โดนแล้ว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  ร้องด้วยร้องด้วยร้องด้วย
Oh yeah, oh yeah, ah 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 ah.
เหมือนอยู่ในโลกแห่งท้องทะเลเลย มีสัตว์ปลาหมึกยักษ์ มีฉลามปลาโลมาปลาวาฬ
ใช่เราอยู่โซนทะเลมากๆครับอย่างนี้เนี่ยคือ มันอยู่ในตัวปลาหมึกเลยอ่ะ ฝั่งนี้เนี่ยสาวๆหลายคนน่าจะชอบเพราะว่าคุณสามารถจะเป็น mermaid หรือว่านางเงือกได้เลย ยังไงนั่นแหละครับ เดี๋ยวคอยดูกัน เดี๋ยวผมจะไปเป็นนางเงือกให้ก็ได้นางเงือกนางเงือก
อะไรกันคะอะไร มาทำปากว่ามือถึง ไม่ทันรู้จักลึกซึ้ง ไม่ไหวนะอ่ะอ่ะอ่ะ
เราเจอจระเข้ยักษ์ มีคนโดนอยู่เดี๋ยวเราจะลงไปหาจระเข้ยักษ์กันนะครับว่าเป็นยังไง
สำหรับ Art in Paradise นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ภาพจิตรกรรม 3 มิติ ที่ผู้เข้าชมสามารถสัมผัสกับงานศิลปะได้อย่างใกล้ชิดค่ะ และก็โพสท่าถ่ายรูปกับภาพเขียนได้อย่างอิสระ ซึ่งภาพวาดแบบ 3 มิตินี้นะคะ เวลาถ่ายรูปออกมาอารมณ์ของภาพจะเสมือนจริง คือมีทั้งความกว้างความยาว
ตรงนี้ใหญ่มากๆครับคือหลังจากที่เราผ่านโซนเขาเรียกว่าแบบว่าเป็นภาพทีละภาพทีละภาพมาแล้ว ตรงนี้เนี่ย ทั้งฝาผนังเป็นเหมือนกับ เจดีย์นะเก่าๆไม่แน่ใจว่าเป็นเจดีย์ที่ไหนเหมือนกันอาจจะเป็นการผสมผสานก็ได้เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่าเพราะว่า ถ้าถ่ายตรงนี้เนี่ยคงเหมือนอยู่ในยุคแบบว่าปราสาทหินโบราณ
ไม่รู้เป็นอะไร ตั้งแต่เจอกับเธอก็หวั่นไหว หวั่นหัวใจ ฉันก็แอบใจหายในเวลาที่เธอนั้นหายไป
นี่ครับเราเข้ามาในโซนอีกโซนหนึ่งนะครับ ซึ่งโซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่ย้อนแบบว่าที่จริงเราถ้าเกิดเราดูดีๆเนี่ยเขาจะย้อนมาที่ยุคแรกปัจจุบันก่อนแล้วก็มายุคแบบว่าวาดภาพอะไรอย่างนี้นะฮะยุคอียิปต์ตอนนี้มาถึงยุคดึกดำบรรพ์นะ65 ล้านปี ไดโนเสาร์เลย
ตอนนี้มาอยู่ที่แบบเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยฮะคือคลองเวนิสครับผมที่ประเทศนี่ครับเดี๋ยวจะเข้าถ่ายรูปแฟนคลับครับ
ที่เธอพูดเป็นเหตุผลหรือว่าเป็นข้ออ้าง หากคือความจริงฉันพร้อมทุกอย่างแก้ไขให้เรา
ไป อ้าวเป็นเท้าทำไมดีอ่ะ โอเคครับผมตอนนี้นะฮะหลังจากที่เราเดินทัวร์กันทั้งหมดเยอะก็บอกว่าเยอะมากจริงๆแล้วก็ตอนนี้ถึงทางออกแล้วครับ อันนี้ผมทิ้งต่างเองว่าน่าจะเป็นแบบว่าเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งที่เขาแบบว่าวางมือลงไปหรือไม่ก็อาจจะเป็นชื่อของคนที่สร้างสรรค์ ที่นี่ขึ้นมาเพราะว่าเจ้าของที่นี่จริงๆแล้วเป็นคนเกาหลีครับเพราะว่าเห็นจากเนี่ยจะเป็นภาษาเกาหลีหมดเลย แล้วก็มาทำที่ประเทศไทยนะครับ เห็นทั้งหมดไปแล้วมหัศจรรย์มากๆอยู่ใกล้ๆครับเพียงแค่คุณมาจากกรุงเทพนะฮะมาถึงพัทยา เมื่อกี้เราก็ถ่ายภาพไปหลายภาพเหมือนกันยังไงเนี่ยถ้าเกิดอยู่แถวๆนี้นะครับหรือว่าอยู่บริเวณนี้อยากมาเที่ยวที่นี่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เป็นไงบ้างมาเที่ยวอย่างนี้เริ่มต้นเลยไปถามบ้าง
ก็สนุกมากครับผมตั้งแต่สถานที่แรกเลยฮะไปกินข้าวที่
อือหือ
The Glass House นะครับอาหารทะเลที่นี่อร่อยมากบรรยากาศดีมากครับติดทะเลเลยฮะก็ชิลๆกินไปคุยไปฮะ ทุกอย่างอร่อยหมดเลยกุ้งหอยปูปลา
ใช่ครับแต่ละคนก็เรียกว่าได้นอกจากจะได้ทานอาหารกันแล้วก็ยังได้แบบว่าถ่ายรูปแถวๆนั้นด้วยใช่ครับเพราะว่าวิวสวยมากๆแล้วก็หลายคนอาจจะคล้ำๆกลับไปเลยเพราะว่าแดดแรงมากฮะแล้วก็ต่อจากเมื่อกี้นะฮะเราก็เพิ่งไปที่
ครับผม ใช่ก็ถ่ายรูปกัน แดดค่อนข้างแรง
Art in Paradise เป็นไงบ้าง
โอ้โห Art in Paradise บอกเลยว่า สมคำร่ำลือจริงครับผมสถานที่นี้สวยงามมากครับผมมี เหมือนถ่ายรูปเนี่ยเหมือนเราไปอยู่ในนั้นเลยเป็นสามมิติเลยฮะไม่ว่าจะเป็น
อ่าฮะ
สัตว์ใต้ท้องทะเลหรือแบบสัตว์แอฟริกาหรือสถานที่ท่องเที่ยว
แอฟริกาด้วยสถานที่ท่องเที่ยว
ทั้งในประเทศต่างประเทศรวมกันสวยงามมากจริงครับผมก็ประทับใจมากๆทุกคนมีความสุขมากครับ
ใช่ครับ วันนี้เป็นไงบ้างมาได้มา chill out กับพวกเราสองคน
ก็สนุกมากนะคะว่าเรามันก็ไม่มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับศิลปินที่เราชอบ แต่มาวันนี้ก็ขอขอบคุณเซ็นทรัลด้วยที่จัดที่มอบโอกาสดีๆอย่างนี้ให้กับพวกเรานะคะ
อือฮึ ครับผมอันนี้บ้างอันนี้ประทับใจที่ไหนมากที่สุดที่ไปมา
Art of Paradise ค่ะ
ชอบรูปไหนครับชอบรูปไหน
ชอบรูปนางฟ้าค่ะ
ชอบรูปทำไมชอบรูปนางฟ้าครับ
เอาตัวเองถ่ายด้วยเป็นนางฟ้าเลย
ไม่ ได้ถ่ายค่ะ แต่เห็นคนอื่นถ่ายแล้วสวย
ก็วันนี้ก็สนุกมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกันเองแล้วก็ exclusive สุดๆตั้งแต่ขั้นตอนบนรถบัสอะค่ะ คือก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับศิลปินค่ะได้ร่วมกิจกรรมแล้วก็เล่นเกม
รู้สึกประทับใจมากค่ะ ก็ต้องขอบคุณเซ็นทรัลไวคลับที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ ให้เราได้มาที่พัทยาได้มาทานข้าว แล้วก็มาที่พิพิธภัณฑ์ที่ Art in Paradise ค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สุดยอดมากเลยครับกิจกรรมนี้นะฮะแคนก็ต้องขอขอบคุณทางเซ็นทรัลมากๆที่ให้แคนนะครับฮัทและก็แฟนคลับของพวกเราได้มาร่วมสร้างประสบการณ์ดีๆด้วยกันนะครับส่วนใครที่พลาดโอกาสดีๆในครั้งนี้ไปนะครับไม่ต้องเสียใจเพราะว่าแคนเชื่อว่าเซ็นทรัลจะสร้างกิจกรรมดีๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆแน่นอนครับ เอาละครับวันนี้รายการตามติดชีวิตดาวหมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราได้ทางนี้เลยฮะ www.facebook.com/ ตามติดชีวิตดาวนะครับแล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงตรงรวมถึงออกอากาศซ้ำครับเวลา 5 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
เมื่อความสุขของฉันกลายเป็นความสุขของเธอ